ครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องน้องแสงชาแนลนะครับ มาพ้อกันหลังหวยออกนะครับสำหรับมื้อนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับงวดนี้ นะครับดีใจนำหลายๆท่านนะครับที่ มีโอกาสได้รางวัลนะครับมีโอกาส ได้เลขได้เบอร์นะครับ ร่ำรวย <coughs> สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาสรุปหลังหวยออกจักหน่อยหนึงกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ทั้งชุดของ อ่าเจคำนวณแม่นก็เข้าอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเข้าเลขวิ่ง มา เบิ่งนะครับมาเบิ่ง อาจารย์สำนักใดแน่นะครับผม ก็ได้รวบรวม นะครับก็หลายหลายสำนักอยู่นะครับ บางสำนักก็สุยบางสำนักก็เข้า นะครับเนาะ อ่าที่จริงก็ ก็ ใกล้เคียงก็มีหลายนะครับเนาะ นะครับ สำนักดังๆบางสำนักก็ลุยนะครับหลุดไปไว้ธรรมดานะครับเป็นธรรมดา แต่ก็มีถือมีผิดนะครับเป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคนะครับมีถือมีผิดก็เป็นธรรมดาบ่ว่ากันนะครับเนาะ มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับสำหรับสำนักแรก <coughs> สำนักแรกนะนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับทันทีกดติดตามนะครับสำหรับ ช่องน้องแสงชาแนลเฮานะครับเนาะอ่าพอเป็นแรงกำลังใจพอเป็นกำลังแรงแห่งใจอ่าแม่นจี อ่า บ่มีรายได้จาก อ่ามีแต่ทุนเจ้าของนะครับกะทางช่องกะยินดีนะครับเนาะอ่าที่จะตามตัวเลขมาให้ เอฟ ซี อ่าได้มีโชคได้มี อ่าได้ร่ำได้รวยได้จับเงินหมื่นเงินแสนกันว่าซั่นต่อไป เริ่มจากสำนักแรกแรกนะครับเนาะอ่าพระธุดงค์นะครับเพิ่นแวะมาให้โชค อ่าเพิ่นเลขเป็นเลขเพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งเก้าห้าห้าเก้า ซึ่งเพิ่นก็ปล่อยมาตั้งแต่ อ่าแรกๆกว่านี้ครับเลขชุดนี้ แต่ก็บ่เข้านะครับเนาะ ซึ่ง ปล่อยมาตั้งแต่ต้นงวด อ่าเพิ่นแวะมาหาเพิ่นแวะมายาม <coughs> บ่เป็นหยังครับงวดนี้บ่เข้า อ่างวดหน้าก็บ่แน่อาจจะเข้าเดี๋ยวผมสิจะตามเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ดอกนะครับพาบางเทื่อเพิ่นอ่าธุดงค์ไปไกลไปเทื่อเพิ่น ฝันบางเทื่อเพิ่นนิมิตว่าซั่นต่อไปอ่าเป็นเลขที่เพิ่นชอบที่อาจารย์เพิ่นชอบเนาะอันนี้ก็บ่เข้า ต่อมานะครับต่อมาก็ อ่าเป็นของ ปู่ นะครับ ปู เอา อันนี้เป็นเลขของ อ่า อาจารย์จากทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คือหนึ่งหกเก้า ก็บ่เข้าพี่น้อง นะครับศูนย์แปดห้าเป็นเลขของ อาจารย์บ้านแอดเองนะครับที่แถวแอดนี่แหละ บ้านเพิ่นวัดเพิ่นอยู่แถวๆนี้นะครับก็บ่เข้านะครับเนาะแต่ว่าเลขมะเขือพี่น้องเคยสังเกตบ่ครับ ชื่อในบ่เลขมะเขือ ซึ่งผมก็ได้ลงไปนะครับ พร้อมกับเลขอาจารย์ เลขอาจารย์ ทางกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เลขมะเขือ เนี่ย พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอันนั้นคือที่พ่อจำได้เนาะ นะครับมันเหี่ยวแล้วมันโดนมือคือว่าเนาะเนี่ยเนี่ยนะแปดกับศูนย์เนาะครับมองกอกอยู่นี่มองกล้องอยู่นี่ครับแปดศูนย์ แต่มานี่คล้ายๆกับเลขเจ็ดหรือว่าเลขสองนะครับเนี่ย มันออกมาแล้วจังจังตีบ่แม่นครับแม่นแต่ว่าตีไว้แล้วตะกี้มันบ่ถือบ่เข้านะครับ เน้นไปทั้งแปดกับศูนย์ <laughs> เพราะมันเด่นกว่าหมู่เด้แปดกับศูนย์นะครับเนาะไอ้เลขมะเขือเหี่ยวแล้วครับหน่วยเก่าล่ะ นะครับซึ่งผมก็บ่ได้เขียนไว้ดอกเพราะว่าลงเป็นตัวเลขแล้วก็แล้วไปนะครับเนาะ นี่คือเลขมะเขือ ก็บ่ก็ถือว่าบ่เข้านะครับบ่เข้า มาเลขของอาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์ อ่าชุดเพิ่นจับชุดให้ที่แรกนะครับเนาะ อ่าที่ที่ยังบ่ทันได้เน้น มาครบล่างหนึ่งสี่เก้า นะครับจับชุดมาหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสี่เก้า ซึ่งเพิ่นก็ มาเน้นแล้ว ล่างหนึ่งเก้านะครับบนล่างเก้า วิ่งนี่เข้าครับเข้าบน เต็มๆเลยครับ เออเข้าล่างไหมเข้าล่างเต็มๆบนก็เข้าเข้าเก้า เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะบนเข้าเก้า ล่างก็เก้าเก้าเต็มๆนะครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นนะครับเพิ่นจับชุดให้บ่เข้า เพียงแต่เพิ่นจับชุดให้บ่เข้า นะครับก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเก้านะครับเก้าตรงแดงนะครับเนาะอ่าตามต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับ อาจารย์สิงห์นะครับก็เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะอ่ามีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา <laughs> เพราะว่าการคำนวณเนาะ คำนวณกะ ทางเทียกับเขาห้างเทียกับบ่เขานะครับก็บ่ว่ากันนะครับเนาะอ่า เฮาก็รอไว้งวดหน้าต่อไป มาหาปูสี่ศูนย์เพิ่นนะครับ ปูสี่ศูนย์เพิ่นให้บนมานะครับวิ่งบน ล่างไอ้วิ่งบนนะครับสองกับสาม รู้สึกว่าสีบ่มี นะครับสีบ่มีเพิ่นจับชุดไม้ห้าสอง สองสองห้าสามสองสามเพิ่นเน้นมาให้ห้าสามแต่ผมบ่ได้ขีดไปเพิ่นเน้นมาให้ห้าสาม ข้างล่างแปดสองสองแปดนะครับก็บ่เข้า นะครับปูสี่ศูนย์นะครับเนาะอ่ะ บ่เป็นหยังนะครับบ่เข้างวดนี้งวดหน้า ก็อาจสิเข้านะครับตัวเลขก็บ่มีจริงที่แน่นอน เนี่ยเลขยกช่อฟ้าเพิ่นนะครับมือนั่นมือ อ่ายกช่อฟ้าวัดปูสี่ศูนย์ นะครับ ก็คือ เพิ่นนิมิตฝัน ห้าหกสาม นะครับก็บ่เข้านะครับ มาเบิง มาเบิงมาเบิงเลขแม่ครัว นะครับเลขแม่ครัว ของปูสี่ศูนย์นะครับก็คือว่า แม่สินบ่ซื้อเพิ่นเอ่อประมาณนี้นะครับเนาะเลขแม่ครัวปูสี่ศูนย์ผมก็ไม่ได้ลึงในแกนเพิ่นเท่าใดนะครับก็ต้องขออนุญาตเด้อหางแต่เอิ้นชื่อผิดนะครับเนาะ กะกะบ่เข้านะครับเพิ่นวิ่งมาสามกับสี่ สำหรับแม่ขอนแก่น สามกับเจ็ดเข้าเลขวิ่งนะครับเข้าเจ็ด อ่ามาศูนย์เจ็ดนะครับเข้าเลขวิ่งเพิ่นเลขจับชุดผมก็บ่ได้โทรตามเพราะว่าผมขอฮอดมือวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่ผมค่อนข้างสิยากยากยามเช้านะ <laughs> ครับก็เลยบ่มีโอกาสได้ไปนะครับ อ่ามาต่อๆหน้างวดทางหน้าต่อไปก็อาจสิเป็นการโทร โทรตามโทรขอมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับในโอกาสต่อๆไปงวดต่อๆไปทางหน้า มาปูชัยว่านนะครับ ปูชัยว่านนี่ได้แต่ตัวเลขเพิ่นมานะครับเนาะ ได้ตัวเลขเพิ่นมา ปูชัยว่านนะครับก็ อ่า วิ่งบน ห้ากับแปด นะครับ ก็มันออกข้างหน้าหมดนะครับศูนย์แปด <laughs> นะครับ มันออกข้างหน้านะครับก็ถือว่าเข้า มา โอ้โทรศัพท์ดังพี่น้องเอ้ย ไอ้น้อเสียรับเนาะ มารับโทรศัพท์เด้อ อันนี้คือปู สี่ห้านะครับ อาจารย์ต้นเศรษฐี วันที่หนึ่งเมษายนหกหก นะครับวิ่งบนล่างไอ้วิ่งบนแปดกับสอง นะครับวิ่งบนแปดกับสองเพิ่นจับชุดมาให้สี่แปดสองห้าแปดสองคือดินเน้นเพิ่นนะครับเนาะหกแปดสองตัวกันตัวร่องเจ็ดแปดสอง เน้นไปที่แปดสอง นะครับหรือว่าตัวบนไปไปบนไปล่างได้ที่เก้าสองเก้าสองก็ถือว่าถึก <laughs> ถึกจังได๋ถึกจังได๋บาเฮิมมาสั่น ถึกตัวเก้าสองตัวเนาะ <laughs> เออเก้าสอง <laughs> เอาบ่ม่วนพี่น้องมันจังบ่เซ็งนะครับเนาะมันจังบ่เซ็งสำหรับผู้เพิ่นบ่หมานนะครับผู้เพิ่นหมานก็บ่ว่ากัน <laughs> นะครับผู้เพิ่นหมานก็บ่ว่ากันนะครับเอ้า ก็เกือบเข้านะครับเกือบเข้าปูปูปูสี่ห้าอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับเอ่อชุดหนึ่ง นี่ชุดเพิ่นเน้นๆมาครับเน้นโอ้ผมก็ อัดไปหลาย ถ้ามันออกมาตัวนี้ก็สิ ห้วยแสนแตกพุ่นน่ะเนาะ <laughs> นะครับ อ่าวิ่งล่างเก้ากับห้า เก้ามาหัดตรงๆพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้นไปตั้งหาปูก็ได้ <laughs> เพิ่นจับชุดมาให้เก้าห้า นะครับเก้าห้ามันออกเก้าเก้าเกือบ นะครับวิ่งเก้าเข้าเต็มๆเนี่ยเข้าล่างพร้อมนะครับเอาตามต่อกันแล้วกันนะสำหรับอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปูซีหานะครับงวดวันที่สิบหกเมษายน นะ เบิ่ง ชุดต่อไปนะครับเนาะ ชุดไตป่อชุดต่อไปของปูกูแก้ว วิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่เน้นไปที่สี่ นะครับเน้นไปที่สี่ นะครับแปดสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แปดสี่ แปดหนึ่งเก้าสี่เพิ่นเน้นไปทั้งแปดหนึ่ง นะครับ ตรงๆคือแปดเก้าสี่ กันแปดเก้า กันเก้าเก้าก็สี่ถือกลางของเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าประกันเก้าแปดเก้าลุยไปน้อยนึงนะครับผิดแต้มนึง นะครับสำหรับปูกูแก้วนะครับตามตองงวดหน้าก็แล้วกันนะครับ มา สูตรเด็ดๆของเจคำนวณแม่นนะเข่าอยู่เด้พี่น้อง วิ่งศูนย์กับหนึ่ง วิ่งหนึ่งกับศูนย์ นะครับ เข่าศูนย์ นะครับบนล่าง จับชุดมาให้บ่ถึงนะครับบ่ฮอดนะครับสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับสามห้าสี่ห้าห้าห้าบ่เข้านะครับจับชุดบ่เข้าของเจคำนวณแม่นแต่สำหรับคนนี้ก็คำนวณแล้วนะครับคำนวณแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมจะลงคลิปให้มืออื่นเศร้าครับอื่นเศร้า สำหรับเลขวิ่งของเจคำนวณแม่นพร้อมจับชุดด้วยครับเด้อ ท่านสอบตนะครับ อ่าผมลงคลิปไปเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้ อ่าลงจ่อๆแข็งๆเกือบพี่น้อง เกือบศูนย์เจ็ดนะครับ เกือบไม่ม่อย นี่นะครับนี่ แต่ว่าหลายตัวจะน้อยนะครับ เลขเด่นเพิ่นคือหนึ่งหกแปด มาหนึ่งตัว บนล่าง นะครับ มาหนึ่งตัวแต่ว่าสุดบนนี้ บ่เข้า แต่ว่าจับชุดมาเขารักมันอยู่พี่น้อง ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์แปด นะครับสองหนึ่งสองหกสองแปดสามหนึ่งสามหกสามแปดวงไห้บ่ถือพี่น้องวงไห้บ่ถือ เนี่ยมาไกลเคียงคือ เก้า เก้าแปด เก้าแปดพี่น้องเก้าแปดถ้าเป็นเก้าเก้าก็ได้ได้ล่าง นะครับบนกับ มันไก่นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วมันมาออกศูนย์เจ็ด <laughs> นะครับบ่ว่ากันนะครับเนาะอ่ะ คลิปหน้ากะ คลิปหน้า กะ สิตามแต่ว่าสิเพิ่นคัดให้หน่อยก็มันหลายโพดนะครับหลายตาเบิ่งหลายก็ได้นะครับเนาะ สำหรับท่านสอบต.
มาสูตรเด็ดของเจคำนวณแม่นนะครับเด้อ เห็นมุงบ่ล่ะฮะ เห็นมุงบ่ เห็นบ่พี่น้อง เจคำนวณแม่น นะครับ เนี่ย เมื่อก่อนเพิ่นมาเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นจับชุดให้ไอ้ไอ้เลขเด่นมาให้หนึ่งสี่เจ็ด มาเจ็ดตรงๆพี่น้อง ถ้าจับชุดให้ นะครับจับชุดกับกับกับไอ้ สูตรที่อีกสูตรหนึ่งนะครับ เนี่ย อีกสูตรหนึ่งก็คือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยศูนย์กับหนึ่ง นะครับเนี่ยเจ็ดสามเจ็ดสามจับชุดได้ศูนย์กับหนึ่ง กับมาศูนย์ถ้าจับใส่กันกับอ่าหนึ่งสี่เจ็ดกะ ก็เข้าถือว่าก็เลขวิ่งเพิ่นเข้าแต่ว่าจับชุดผมนี่แหละจับชุดบ่ถือเอง <laughs> นะครับบ่ได้จับใส่กันนะครับเอาคลิปหน้าหน้าคือมื้ออื่นเดี๋ยวผมจะจับชุดแล้วก็สิลง ลงของเจคำนวณแม่นเพิ่นนะครับซึ่งเลขวิ่งเข้าทั้งสองชุด เอ่อทั้งสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสอง นะครับเดี๋ยวมื้อเช้า มื้อเช้าผมก็สิ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง นะครับของเจคำนวณแม่นพร้อมจับชุดนะครับเด้ออ่ะกด ติดตามไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้นะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับ อ่า หลังหวยออกหลังหวยออกมีสำนักใดแน่เข้า ค่อนข้างสิบ่เข้าปานใด <laughs> นะครับค่อนข้างสิบ่เข้าแต่ว่าใกล้เคียงหลายเลขวิ่งเข้าหลาย เลขวิ่งเข้าเกือบทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ